เดี๋ยวเรามาตามกันหน่อยนะครับเพราะว่า วันนี้นะครับก็ตรงกับวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับถ้านับตามวันเนี่ย ก็เท่ากับว่าน้องต่อเนี่ยได้หายตัวไปครบ สิบเจ็ด วัน นะครับแต่ก็ยังคงไร้วี่แววอยู่ แต่มันก็ยังมีประเด็นใหม่ๆเกิดขึ้นมานะครับล่าสุดในวันนี้นะครับก็มีการสนธิกำลังออกค้น บ้านทุกหลัง รวมไปถึงนะครับมีข้อมูล เปิดเผยนะครับจากทางด้านบิ๊กโจ๊กนะครับรองผบตรนะครับท่านเองได้มาเปิดเผยนะครับเกี่ยวกับเรื่องบุคคลปริศนาที่สวมใส่เสื้อสีเหลืองตามที่มีการกล่าวอ้างขึ้นมาเรื่องนี้ถือว่าชัดเจนแล้วนะครับ เพราะว่าท่านเองได้มาเปิดเผยรวมไปถึงนะครับในเรื่องของวันนี้ ทางด้านอาจารย์เจเนี่ยก็มีการออกมาเปิดเผยนะครับว่าในวันนี้นะครับจะต้องพบตัวน้องอย่างแน่นอนแต่เอาละตรงนี้จะพบจริงหรือไม่ อย่างไร มันก็เป็นในเรื่องของความเชื่อนะครับเราก็ต้องมารอติดตามกันว่าจะเจอจริงอย่างที่อาจารย์เจได้กล่าวอ้างหรือไม่แต่มันมีประเด็นที่สำคัญเกิดขึ้นในวันนี้นะครับเกี่ยวกับเรื่องทางคดีด้วย สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่าน สำหรับในคลิปนี้นะครับก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับข่าวสารน่ารู้ผ่านทางช่อง เจาะกระแสข่าวดังนะครับ สำหรับข่าวสารน่ารู้ในคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวในคลิปนี้มาตามกันหน่อยนะครับเกี่ยวกับ การหายตัวไปของน้องต่อวัยแปดเดือนนะครับที่หายออกจากบ้านไปอย่างปริศนาและไร้ร่องรอยนะครับจึงทำให้เรื่องราวต่างๆเนี่ยวุ่นวายขึ้นมาไม่ว่าจะมีการออกมากล่าวอ้างของพยานคนในหมู่บ้านว่าไปพบเจอบุค ชายปริศนาใส่เสื้อสีเหลืองนั่งอยู่ริมถนนตรงศาลา ซึ่งตรงเนี้ยนะครับล่าสุดเลยมันมีความชัดเจนแล้วจากท่านบิ๊กโจ๊กนะครับรองผบตรท่านออกมา พูดอย่างชัดเจนแล้วในเรื่องนี้หลังจากที่ ลงพื้นที่ประชุมกับทีมงาน ที่ทำ คดีนี้ และหลังจากที่มีการตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดไม่ว่าจะเป็นท้ายหมู่บ้าน หน้าหมู่บ้านทางเข้าทางออกของหมู่บ้าน ตรวจสอบแล้วไม่เป็นอย่างที่พยานได้มีการกล่าวอ้าง แน่นอนนะครับเมื่อมีการกล่าวอ้างถึงบุคคลหรือว่าชายที่มีการสวมใส่เสื้อสีเหลืองเนี่ย นะครับตรงนี้นะครับทำให้การสืบสวนสอบสวนของทางเจ้าที่เนี่ยล่าช้า เพราะว่าเหมือนกับเป็นการเบี่ยงเบนประเด็น ให้ในการค้นหาน้องเนี่ยล่าช้าไปมาก ประจวบเหมาะกับทางด้านตัว วันต่อมาเนี่ยทางด้านตัวน้องนิ่มแม่ของน้องต่อเนี่ย ก็ดันมาให้สัมภาษณ์อีกนะครับว่า ตัวเองก็เห็นเหมือนกันชายสวมใส่เสื้อสีเหลืองเนี่ย อ่าเหมือนกับอุ้มน้องแล้ววิ่งออกไปทางไหนทางหนึ่ง ซึ่งอาจจะเป็นในตอกในซอย ซึ่งตรงนี้ถือว่าชัดเจนเลยนะครับ ล่าสุดนะครับในวันนี้นะครับ ทีมข่าวนะครับได้มาเปิดเผยนะครับ ว่าทางด้านพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานนะครับรองผบตร นะครับ ท่านเองได้มาเปิดเผยหลังจากที่มีการตรวจสอบกล้องวงจรปิดทั้งหมด คือท่านตรวจสอบแล้วนะครับไม่พบสิ่งผิดปกติเลย หลังจากที่ตรวจสอบ กล้องทุกตัวเนี่ย รวมไปถึง ชายปริศนา ที่มีการกล่าวอ้างว่าสวมใส่เสื้อสีเหลือง ซึ่งตรงนี้นะครับจากการกล่าวอ้างของพยานเนี่ยแม้กระทั่งตัวแม่ของน้องเองเนี่ย ทางด้าน บิ๊กโจ๊กนะครับ บอกว่า ชายที่สวมใส่เสื้อสีเหลืองเนี่ย ไม่มีอยู่จริง เอาละสิครับ เมื่อทางด้าน ท่านบิ๊กโจ๊กได้ออกมายืนยันแล้วว่าไม่มี บุคคลได้สวมใส่เสื้อสีเหลืองเนี่ย แล้วมีการกล่าวอ้างขึ้นมากันทำไมในช่วงแรก กำลังจะเบี่ยงเบนให้คดีเนี่ยล่าช้าหรือไม่ อย่าลืมนะครับว่ากรณีของชายที่สวมใส่เสื้อสีเหลืองเนี่ย ทำให้เจ้าที่เนี่ยเสียเวลาไปเป็นอย่างมากในการไล่ตรวจสอบหาบุคคลที่ต้องสงสัยที่สวมใส่เสื้อสีเหลืองแม้กระทั่ง นะครับตัวของป้าบุญล้อม ที่ออกมากล่าวอ้างว่าตัวนายหลังสวมใส่เสื้อสีเหลืองในวันที่เกิดเหตุ ซึ่งตรงนี้นะครับมันไปขัดกับใครหลายๆคน แม้กระทั่งพยานที่อยู่ในพื้นที่ ก็บอกว่ามันไม่ใช่อย่างที่ป้าบุญล้อม และล่าสุดนะครับเรื่องของตัวในหลังเนี่ยที่สวมใส่เสื้อสีเหลืองและมีการปั่นจักรยานออกไปเนี่ยที่นำเด็กออกไปตามที่กล่าวอ้างกันเนี่ย ในวันเกิดเหตุดังกล่าวเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ ที่มีการลงพื้นที่ไปตรวจ ไปตามหาน้องต่อในวันแรกนะครับ หลังจากที่ได้รับแจ้งว่ามีการหายตัวไปของน้องต่อเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็ลงพื้นที่ไปค้นหาเช่นเดียวกัน แล้วก็ไปเจอตัวในหลังอยู่ในพื้นที่อีกด้วย และแน่นอนไม่ได้ใส่ไม่ได้ใส่เสื้อสีเหลือง แต่ใส่เสื้อสีน้ำเงิน แถม ยังเดินตามหลังเจ้าหน้าที่ตำรวจในการออกตามค้นหาน้องต่ออีกด้วย นี่แหละครับก็ถือว่าอีกหนึ่งการยืนยัน ว่าตัวในหลังเนี่ยไม่มีส่วนเกี่ยวข้องและไม่ได้ใส่ส้มอ่าไม่ได้ใส่เสื้อสีเหลืองตามที่ ป้าบุญล้อมได้กล่าวอ้าง นะครับ แน่นอนเลยชัดเจนเลยนะครับว่า บุคคลที่สวมใส่เสื้อสีเหลืองเนี่ยไม่มีอยู่จริงตามที่พยานกล่าวอ้าง นะครับ จากการตรวจสอบพยานหลักฐานทั้งหมดทีนี้ในเรื่องของการตามค้นหานะครับในวันนี้ก็มีการปูพรมเลยค้นบ้านทุกหลังเลย นะครับค้นบ้านทุกหลังทุกตอกทุกซอย นะครับแล้วก็มีเจ้าที่ฝ่ายปกครองหลายหน่วยงานที่เข้ามาสนธิกำลังกันในการค้นหาในวันนี้อย่างละเอียด รวมไปถึงสุนัขเคนาย ที่ทางเจ้าที่นำมาช่วยเหลือในการค้นหาในวันนี้ ล่าสุดนะครับทีมข่าวได้ไปสอบถามกับทางด้านอาจารย์เจนะครับอาจารย์เจเองก็ปักหลักเลยนะครับหลังจากที่ลงพื้นที่ไปตั้งแต่เมื่อวานนะครับวันนี้ก็ปักหลักในพื้นที่เลยนะครับในการช่วยค้นหาเบาะแสต่างๆซึ่งมันมีข้อมูลอย่างนี้นะครับทางด้านอาจารย์เจเนี่ยนะครับได้มาเปิดเผยหลังจากที่มีการจุดธูปนะครับจุดธูปเนี่ยก็คือให้พ่อของน้องต่อนะครับทำการจุดธูปนะครับทั้งหมดสามสิบหกดอกนะครับเพื่ออขอขมาเจ้าที่เจ้าทางเพื่อในตามค้นหาลูกชายเนี่ยให้เจอและสำเร็จผลนะครับ โดยอาจารย์เจนะครับยืนยันว่าจะพบร่างน้องต่อนะครับในวันนี้อย่างแน่นอน ตรงนี้นะครับจะจริงจะเท็จเนี่ย เราต้องมารอติดตามกันเพราะเป็นเรื่องของความเชื่อ นะครับขณะเดียวกันนะครับ ในทางการดำเนินคดีเนี่ย นะครับก็มีรายงานขึ้นมาเช่นเดียวกันนะครับว่า พนักงานสอบสวนเนี่ยเตรียมที่จะควบคุมตัวบุคคลจำนวนสองคนนะครับไปแจ้งข้อกล่าวหา นะครับ แต่ยังไม่แน่แต่ยังไม่แน่ชัดนะครับว่าเป็นใคร นะครับในสองคนนี้ นะครับ อ่า เอาละเราก็มารอลุ้นกันนะครับว่าจะเป็นอย่างที่อาจารย์เจได้กล่าวอ้างหรือเปล่านะครับว่าในวันนี้นะครับจะพบร่างของน้องต่อนะครับ อ่า อย่างไรก็ดีนะครับก็ภาวนาให้เจอตัวละกันนะครับไม่ว่าจะอยู่ในสภาพไหนแต่ก็ อยากให้มีชีวิตอยู่ นะครับเพราะทางด้าน รองผบตรบิ๊กโจ๊กนะครับท่านก็บอกว่า ตั้งแต่วันแรกเลยที่หายตัวไปเนี่ย น้องยังอยู่ในพื้นที่ยังไม่ได้ออกจาก ชุมชน นะครับเพราะว่ามีการไล่ตรวจสอบจากกล้องวงจรปิดทุกมุม นะครับ อ่าไม่พบว่ามีสิ่งผิดปกติเลยไม่พบว่ามีใครเคลื่อนไหวอะไรที่แบบ อ่ามีพิรุธเลย นะครับจึงเชื่อว่าในช่วงเกิดเหตุแรกๆเนี่ย น้องน่าจะอยู่บริเวณ ในชุมชน อ่ะเดี๋ยวมีความคืบหน้าเดี๋ยวผมก็จะตามให้นะครับ ขอบคุณครับที่รับชมข่าวสาร สุดท้ายนี้นะครับสวัสดีครับ